สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวย Channel ค่ะคำเตือนนะวิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะ เหมาะกับบุคคลอายุ 20 ขึ้นไปนะคะ ไม่สนับสนุนการทำประเภทนะคะขอใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ อ่ะ ดูเองเลยนะคะ ว่าได้จังไดพี่น้อง กิจได้5 03 06 09 51 54 58ได้62ได้62 26นะ แล้วก็เฉพาะกิจนะ <laughs> เฉพาะกิจมา28ค่ะ เอ้ยพิเศษหนูขอโทษ อ่ะดูเลยค่ะ ดูเคยค่ะ ปกติมา62นะ VIP ได้5ค่ะ เห็นไหม อ่ะนะคะ มา4หน่อย ไป3กับ4ค่ะ ที่จริงไป3ได้ไป4ได้ไป1ได้ไป6ได้นะคะ แต่เราเลือก3กับ4ให้นะคะ แต่เราเลือก3กับ4ให้นะ นะคะ ไป6ตัวได้ไป5ตัวได้ไป4ตัวได้ค่ะ มาเน้นอะไรดีล่ะคะทุกคน นี่ถ้าไปแยกนะ32 36 39 40 43 47 32 36 39 40 43 47นะคะ ไว้ ขอโทษ เมื่อวานมา62แล้วนี่ต้องมา92อ่ะทุกคน <laughs> มา ดูตามใบนะคะทุกคน เด่น2กับ5ค่ะ ถ้าใครเคยตามแนวทางจะรู้นะคะว่าวันทุกวันศุกร์เนี่ยจะต้องเด่น2กับ5อยู่แล้ว 2 1 2 5 2 8 5 1 5 4 5 8 2 1 2 5 2 8 5 1 5 4 5 8 นะคะ เดี๋ยวก่อน เนี่ยฮะนี่เน้นนะ นี่ก็เน้น มี01ก็อย่าลืม07เด้อหนูบอกไว้เลยนะสำหรับ แนวทางของเรานะทุกคนบอกไว้เลยว่า ติดไว้เถอะคู่หูดูโอ 21 27 10 01มาแล้วนะคะ4นอย จะเล่าให้ฟังว่าไปแบบไหนนะ ถ้าใครไป3กับ4ก็32 36 39 40 43 47นะคะ32 36 39 40 43 47ถ้าใครไปนะอันนี้หนูวินให้แล้วแล้วก็เน้นให้แล้วนะคะทุกคน ชอบวิน6ตัววิน5ตัว วิน4ตัวเพราะวินได้เลยนะถ้าใครชอบนะคะ แนวทางของเรานะคะเราก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาหรือไม่มานะคะแต่ว่าก็ไปตามสูตรนะทุกคน ประมาณนี้นะฮะ ทุกคนดูดีๆเด้อ ชอบแบบไหนไปแบบนั้นนะคะ ชอบอันนี้ก็ไป 32 36 39 40 43 47 อะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนนะ ชอบตามไม่ชอบผ่านมีเท่านั้นค่ะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ